พยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุวิทยา พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาวันนี้ถึง สิบสองนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร